ครับสวัสดีครับ พบกันอีกนะครับในเพลง Twinkle Twinkle Little Star เป็นเพลงพื้นฐานนะครับสำหรับฝึกแรกๆนี้ ตอนนี้จะเริ่มมีเสียงลา เข้ามา ใช้นิ้วก้อยขยับไปเห็นไหมครับระวังโดเรมีฟาซอน ลา เดี๋ยวจะลองโน้ตให้ฟังนะครับ ขยับนิ้ว ไปลา ใช้นิ้วก้อยก็เป็นโดโดซอนซอนถ้าเกิดระวังมืออย่างนี้ก็ได้ แต่คราวนี้ ช่วงแรกเราฝึกวางมือปกติก่อน นะครับโดเรมีฟาซอน เงี้ยโดโดซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามีมีเลเลโด ซอนซอนฟาฟามีมีเล ซอนซอนฟาฟามีมีเล โดโดซอนซอนลาลาซอน ฟาฟามีมีเลเลโด ลองฝึกกันดูช้าๆนะครับเริ่มจากช้าๆก่อนสำหรับโน้ตที่ซ้ำๆกันอย่างโดโดเนี่ยเรากด ค้างไว้เลยแล้วก็ใช้ลม สองครั้งเป่า นะครับเทคนิคก็มีอยู่เท่านี้เท่านี้ลองฝึกอย่างซอนซอนเนี่ยแล้วก็เราเป่า เราก็กด มือค้างไว้แล้วก็ใช้ลมซอนซอนเหมือนเราเป่าเหมือนเราร้องนี่แหละแต่เราเป่าสองครั้ง ประมาณนี้นี่คือเทคนิคค่อยๆเป่า เบาๆนะครับไม่ต้องแรงมาก ลองฝึกกันดูครับ แล้วก็พบกันใหม่ในเพลงต่อๆไปนะครับค่อยๆฝึกไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ